เวลาที่เราป่วยจากการติดเชื้ออะไรสักอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์เขาไปตามหาตัวมันเจอได้ยังไง วันนี้เราจะมาลองสวมบทบาทเป็นนักสืบจุลชีววิทยา ไปไขปริศนาด้วยกันครับว่าเขามีกระบวนการจำแนกและระบุชนิดของจุลินทรีย์กันยังไง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับในทางการแพทย์ เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ มีผู้ป่วยคนหนึ่งติดเชื้อปริศนา อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย งานของนักวิทยาศาสตร์ตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับนักสืบในคดีฆาตกรรมเลยครับ ต้องรีบหาเบาะแสเพื่อระบุตัวผู้ร้าย หรือก็คือเจ้าจุลินทรีย์ตัวปัญหานี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อจะได้เริ่มการรักษาที่ตรงจุดสักที เครื่องมือพื้นฐานที่สุดในกระเป๋าของนักสืบจุลินทรีย์เนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า อนุกรมวิธานครับ ฟังดูอาจจะวิชาการหน่อยนะฮะ แต่มันก็คือระบบจัดหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั่นแหละครับ ลองนึกภาพว่าเป็นระบบจัดเก็บแฟ้มขนาดมหึมาของธรรมชาติก็ได้ ซึ่งเป้าหมายหลักๆ ของมันมี 2 อย่าง คือ 1. จำแนกประเภท และ 2. คือการระบุชนิดครับ จุดเริ่มต้นของการสืบสวนก็คือการต้องแยกผู้ต้องสงสัยออกเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ก่อน ซึ่งมันน่าทึ่งมากเลยนะครับ ที่ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกเราจะซับซ้อนหรือแปลกประหลาดแค่ไหน สุดท้ายแล้วนักวิทยาศาสตร์พบว่าทุกชีวิตเนี่ยสามารถจัดลงในแฟ้มหลักได้แค่ 3 แฟ้มใหญ่ ๆ เท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือ 3 แฟ้มหรือ 3 โดเมนที่ว่าครับ ก็คือ Bacteria Archaea และ Eukarya คำถามคือ แล้วนักวิทยาศาสตร์รู้ได้ยังไง เขาทำได้โดยการเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกับลายนิ้วมือทางพันธุกรรม ที่เรียกว่า ribosomal RNA หรือ RNA นั่นเองครับ คือให้เรานึกภาพว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยมันมีบาร์โค้ดเฉพาะตัวฝังอยู่ในเซลล์ ซึ่งเจ้า RNA นี่แหละครับ คือบาร์โค้ดที่ว่า และบาร์โค้ดของ 3 กลุ่มใหญ่นี้ มันก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย พอเรารู้แล้วว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ในแฟ้มใหญ่แฟ้มไหน ทีเนี้ยเราก็จะค่อยๆ เจาะจงให้แคบลงเรื่อยๆ ผ่านลำดับชั้นต่างๆ พวกนี้แหละครับ มันเหมือนกับการระบุที่อยู่เป๊ะๆเลยนะคะ คือเริ่มจากประเทศ ซึ่งก็คือโดเมน แล้วก็มาจังหวัด อำเภอ ตำบล จนไปถึงบ้านเลขที่ที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ซึ่งบ้านเลขที่สุดท้ายนั่นแหละครับ ก็คือสปีชีส์ของสิ่งมีชีวิตที่เราตามหานั่นเอง ทีนี้มันมีจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ ก็คือความแตกต่างระหว่างคำว่า การจำแนกประเภท กับการระบุชนิด การจำแนกเนี่ยมันคือการจัดเข้ากลุ่มกว้างๆครับ เช่นบอกได้ว่า โอเค ผู้ต้องสงสัยเป็น Bacteria แต่การระบุชนิด คือการชี้ตัวไปเลยว่า ผู้ต้องสงสัยคือเชื้ออีโคไลนะ ซึ่งในทางการแพทย์แล้ว การรู้แค่ว่าเป็น Bacteria มันไม่พอครับ เราต้องระบุชนิดให้ได้เป๊ะๆถึงจะรักษาได้ถูกโรค เอาละครับ พอเรารู้หลักการจัดแฟ้มข้อมูลแล้ว คราวนี้ได้เวลามาเปิดกระเป๋าเครื่องมือของนักสืบกันจริง ๆ จัง ๆ แล้วครับ เครื่องมือหลักๆ ที่เขาใช้ระบุตัวตนเจ้าผู้ร้ายตัวจิ๋วเนี่ย มีอยู่ 2 แนวทางใหญ่ ๆ เลย คือการดูจาก Phenotype กับการดูจาก Genotype ครับ พูดให้ง่ายที่สุดเลยนะครับ Phenotype ก็คือลักษณะภายนอกทั้งหมดที่เรามองเห็นหรือวัดได้ เหมือนคำให้การของพยานที่เห็นเหตุการณ์ครับ ผู้ต้องสงสัยตัวสูง ใส่หมวกสีแดงอะไรแบบนี้ ส่วน Genotype เนี่ย คือการไปตรวจรหัสพันธุกรรมหรือ DNA โดยตรงเลยครับ อันนี้คือหลักฐานเด็ดในที่เกิดเหตุเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันแม่นยำกว่ากันเยอะมาก เบาะแสแรกสุดจาก Phenotype ก็คือการส่องดูผ่านกล้องจุลทรรศน์ครับ อันนี้คือด่านแรกเลย นักวิทยาศาสตร์จะดูขนาด ดูรูปร่างของมัน ว่าเป็นทรงกลม เป็นแท่งหรือเป็นเกลียว แต่ถ้าไม้ตายคลาสสิกเลยก็คือการย้อมสีแกรมครับ มันเป็นสีย้อมพิเศษที่ช่วยแบ่งแบคทีเรียออกเป็น 2 ทีมใหญ่ ๆ ได้ทันทีเลย คือพวกแกรมบวกที่จะติดสีม่วง กับพวกแกรมลบที่จะติดสีชมพู แค่นี้ก็ได้เบาะแสชิ้นใหญ่มาแล้วครับ เบาะแสต่อมาคือการเอาผู้ต้องสงสัยไปเพาะเลี้ยงบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อครับ พอพวกมันโตขึ้นเป็นกลุ่มก้อนที่เราเรียกว่าโคโลนีเนี่ย หน้าตาแล้วก็สีของโคโลนีก็เป็นอีกเบาะแสสำคัญเลย จุลินทรีย์บางตัวนี่ชอบแสดงตัวตนชัดเจนมาก อย่างเช่นเชื้อ Pseudomonas aeruginosa ที่มักจะสร้างเม็ดสีเขียวๆออกมาให้เห็นกันชัดๆเลยครับ เบาะแสที่ 3 คือการทดสอบพฤติกรรมของมันครับ ว่าเจ้าจุลินทรีย์ตัวนี้มันทำปฏิกิริยาเคมีอะไรได้บ้าง หรือพูดง่าย ๆก็คือ มันกินอะไรเป็นอาหาร นักวิทยาศาสตร์ก็จะลองเอาอาหารหลาย ๆ แบบให้มัน แล้วดูว่ามันชอบกินอันไหน ซึ่งผลการทดสอบพวกนี้มักจะทำให้เกิดการเปลี่ยนสีครับทำให้เราสร้างเป็นโปรไฟล์เฉพาะตัวของเชื้อนั้นๆขึ้นมาได้เลย เอาล่ะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนั้นคือเบาะแสจากลักษณะภายนอกนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดกันบ้าง นั่นก็คือการระบุชนิดจาก Genotype ครับ อันนี้คือการลงลึกไปถึงพิมพ์เขียวทางพันธุกรรมหรือ DNA เพื่อหาหลักฐานที่ชัดเจนและแม่นยำที่สุดแล้ว เครื่องมือในกลุ่มนี้เจ๋งมาก ๆ ครับ มีตั้งแต่เทคนิคอย่าง PCR ที่เปรียบเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารทางพันธุกรรมเลย คือมันสามารถก๊อปปี้หลักฐาน DNA ชิ้นเล็ก ๆ ให้มีจำนวนเป็นล้านๆชุดได้ เพื่อให้เราเอาไปตรวจสอบต่อได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีการหาลำดับ DNA ซึ่งก็คือการอ่านเจ้าบาร์โค้ดทางพันธุกรรมทีละตัวอักษรเลยครับ พอได้ข้อมูลมาแล้ว ก็เอาไปเทียบกับฐานข้อมูลอาชญากรจุลินทรีย์ขนาดใหญ่ เพื่อหาว่าตรงกับตัวไหน อย่างกันในหนัง CSI เลยใช่ไหมล่ะครับ เรามาสรุปความแตกต่างสำคัญของ 3 โดเมนใหญ่นั้น ให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกทีนะครับ Bacteria กับ Archaea เนี่ยจัดเป็นพวกโปรแคริโอตครับ คือเป็นเซลล์แบบง่ายๆ ไม่ได้มีโครงสร้างซับซ้อนข้างใน ส่วนยูแคริโอตซึ่งรวมถึงตัวเรา พืช แล้วก็เห็ดราด้วย จะเป็นพวกยูแคริโอตคือเซลล์จะมีความซับซ้อนกว่ามาก ความแตกต่างนี้ยังรวมไปถึงโรงงานสร้างโปรตีนหรือไรโบโซมด้วยครับ พวกโปรแคริโอตจะมีโรงงานขนาดเล็กกว่า เรียกว่า 70S ส่วนพวกเราจะมีขนาดใหญ่กว่า 80S และสุดท้ายจำบาร์โค้ดทางพันธุกรรมหรือ RNA ได้ไหมครับ พวกเขาก็ใช้คนละรุ่นกันด้วยทำให้เราแยกพวกมันออกจากกันได้อย่างแม่นยำนั่นเอง และแล้วหลังจากที่รวบรวมเบาะแสทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคำให้การพยานจาก Phenotype หรือหลักฐาน DNA ที่เถียงไม่ได้จาก Genotype ในที่สุด คดีปริศนานี้ก็ปิดลงได้ครับ เราสามารถระบุตัวผู้ร้ายได้ว่าเป็นเชื้อ Pseudomonas aeruginosa และนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครับ เพราะตอนนี้แพทย์รู้แล้วว่ากำลังต่อสู้กับอะไร และสามารถเลือกอาวุธที่ถูกต้อง หรือก็คือยาปฏิชีวนะที่เหมาะสม เพื่อรักษาผู้ป่วยได้ทันที เรื่องราวทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่างานนักสืบจุลินทรีย์เนี่ยสำคัญขนาดไหน แต่ส่วนที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่เรารู้จักแล้วเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนเล็กน้อยมากๆของทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกครับ ส่วนใหญ่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับเราโดยสิ้นเชิง มาเลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อครับว่า แล้วในบรรดาจุลินทรีย์ที่เรายังไม่รู้จักนั้น มันมีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง ยารักษามะเร็งอาจจะซ่อนอยู่ใน Bacteria ที่เรายังไม่เคยเจอ หรือโรคระบาดครั้งใหญ่อาจจะกำลังซุ่มรอวันปรากฏตัวอยู่ก็ได้ การสืบสวนจึงยังต้องดำเนินต่อไปครับ